สวัสดีค่ะ ดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหน้างานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีคนอีสานสุผู้สุคนค่ะ ขออนุญาตเว้าไทยด้วยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะพามาดูเป็นรูปที่เราขุดคลองนะคะ ตอนนี้คลองของเราจะกว้าง 4 เมตร ลึกเมตร 50ค่ะ ดูจากรูปแล้วเหมือนจะแห้งแล้งใช่ไหมคะ เหมือนว่ามันไม่มีน้ำเลย แล้วเราจะขุดไปทำไม ขุดเพื่ออะไร แต่เรามาชมภาพต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือรูปภาพที่เป็นพื้นที่ทั้งหมดในแปลงที่เราจะทำการจัดการในเชิงโคกหนองนาตัวนี้นะคะ แปลงตัวนี้มีเนื้อที่ 30 ไร่ค่ะ และลักษณะพื้นที่ในแปลงนี้นะคะ จากการที่เราสอบถามจากทางเจ้าของที่ ผู้ที่ว่าเป็นคนทำในพื้นที่นะคะ เจ้าของที่จะบอกว่าตรงที่ผืนนี้ที่ 30 ไร่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นที่ดอน หรือว่าเป็นที่โคก ก็คือเวลาที่ฝนตกมา น้ำมันก็จะไหลผ่านที่ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีตำแหน่งน้ำเข้า แล้วก็ตำแหน่งน้ำออกค่ะ ทีนี้แล้วจากการที่เราสังเกตดูนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าหน้าแล้งมันจะแห้งไม่มีน้ำเหลือค้างบนที่เลย แต่หน้าฝนเวลาที่ฝนมันตกหนักๆ แล้วน้ำฝนมันหลากมา มันจะทำให้น้ำมาท่วมขังในบริเวณพื้นที่ของเรา ทำให้เวลาเราปลูกของหรือปลูกต้นไม้ปลูกป่าที่เราจะปลูกอยู่นี้นะคะ มันจะมีผลกับต้นไม้ของเรา คือต้นไม้ของเราจะแช่น้ำ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียหายก็คืออาจจะตายได้ เราก็เลยมาแก้ปัญหาโดยการขุดร่องน้ำค่ะ ซึ่งร่องของเรานะคะ จะเป็นการขุดร่องรอบพื้นที่นะคะ คือมีการขุด อ้อมเลย โดยที่เราจะทำการ ควบคุมน้ำ คือ จะให้น้ำเข้าทางตำแหน่งถนน แล้วก็จะไหล ไป แล้วมันจะมีตำแหน่งหนึ่งก็คือสระเราจะอยู่ช่วงกลาง พอเวลาหน้าฝนให้น้ำไหลลงคลอง คลองก็จะผ่านสระ พอน้ำเต็มสระเราก็จะปล่อยน้ำออกไปทาง ด้านหลัง มันก็จะมี บริเวณ ที่เราจะ ปล่อยน้ำเป็นจุดถ่ายเทน้ำออกไป น้ำก็จะไหล ไปตามพื้นนาเดิม ผ่าน ที่ดินแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งนี่ก็คือสาเหตุที่เราทำการขุดคลองนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงขุดคลองสเปคนี้ เพราะว่า คือ เราขุดเพื่อที่จะ เป็นการควบคุมน้ำ จัดการไม่ให้น้ำท่วมขังในแปลง ถ้าเราขุดกว้างกว่านี้มันก็จะเปลืองพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ของเรา และถ้าเราขุดคลองลึกกว่านี้ แบบว่าขุดคลองลึกสักประมาณ 2 เมตรหรือ 3 เมตร มันก็จะมีน้ำแค่ในช่วงฤดูฝนแค่ 3-4 เดือน แล้วหลังจากนั้นคลองของเราก็จะแห้งค่ะ เพราะว่ามันเป็นโซนอีสานที่ราบสูง คลองมันจะแห้ง มันจะไม่มีน้ำเลี้ยง ก็จะทำให้หญ้าเกิดตามลำคลอง รอบคลอง แล้วเราก็ จะไม่ได้ค่อยใช้ประโยชน์เท่าไหร่ เราก็เลย ทำการคำนวณว่าให้ขุด คลอง 4 เมตร ลึกประมาณ 1.50 เมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็ เราจะพามาดูรูป ต่อไปเดี๋ยวเรา จะพาไปชม ว่าเราจะทำขั้นตอนอะไรต่อไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ข้อยเป็นคนอีสานข้อยมาทำงานข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยคิดฮอดพ่อข้อยคิดฮอดแม่ ข้อยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบม.ปลายบ้านของข้อยมันแล้ง หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้วันต่อวัน ถูกความจนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้านช่วงเทศกาลจะโง่คืนบ้านเฮา โอ้โหโอละนอโอ้โหโอละนอโอ้โหโอละนอโอ้โหโอ้โหโอละนอ